mitsubishi triton ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ห้าหมื่น มาพร้อมกับชุดแต่งมูลค่าเกินกว่า สองแสน บาทครับผม สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับเซลจูนกับช่องวรินทรChannelนะครับผมวันนี้ เจอกับช่วงรถล้างสต็อกเจอหน้าผมทีไรก็ต้องมีช่วงนี้แน่นอนครับรถล้างสต็อกนะครับผมวันนี้ผมมากับรถ mitsubishi triton สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะครับผมเกียร์ธรรมดาชุดแต่งล้นๆเลยนะครับคันนี้ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมผมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องวรินทร์ก่อนนะครับผมหากทุกคนกดแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับผม เรามาดูกันที่ส่วนแรกกันก่อนนะครับผมเป็น ส่วนของห้องเครื่องนะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะครับมาพร้อมกับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับรับรองได้ว่าใช้งานได้สบายมากๆประหยัดน้ำมันใช้งานขนของหนักอะไรได้ตามสบายเลยครับคันนี้เรามาดูกันที่โครงสร้างกันบ้างนะครับผมโครงสร้าง พวกเม็ดอาร์คพวกอะไรต่างๆนะครับผมคือรถคันนี้ผมกล้าการันตีได้เลยว่าไม่มีชนมาแน่นอนนะครับผมโครงสร้างสวย แบตเตอรี่ใหม่รอยแต้มสีจากโรงงานนะครับผมอยู่ครบทุกจุดนะครับส่วนฝากระโปรงนะครับ ที่ว่ามีรอยแกะหรือว่าขันมาคือลูกค้าเขาได้เปลี่ยนเป็นฝากระโปรงคาร์บอนมันก็ต้องมีรอยแกะ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับส่วนรายละเอียดต่างๆจุดต่างๆทุกจุดคือเดิมสุดๆนะครับผมคันนี้แต่งแค่ภายนอกมาส่วนตัวเครื่องเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมผมรับประกันได้ว่า ซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนทนแน่นอนครับผมตัวนี้ หลังจากที่เราดูห้องเครื่อง เสร็จแล้วนะครับผมเรามาดูกันที่ส่วนชุดแต่งกันบ้างนะครับผมชุดแต่งตัวนี้นะครับมูลค่าคร่าวๆที่ผมผมก็ไม่ใช่คนเล่นรถประเภทนี้นะครับแต่ว่าพอจะดูได้ว่ามูลค่าไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทแน่นอน เดี๋ยวผมพาไปดูชุดแต่งกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับผมครับ ในส่วนของของแต่งนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ฝากระโปรงนะครับผมเป็น คาร์บอนของธนูทองนะครับผมตัวนี้ก็ราคาน่าอยู่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ฝากระโปรงคาร์บอนทนทานแท้แน่นอนครับ ส่วนมาดูกันที่ด้านหน้านะครับผมเป็นชุดแต่งฮัมเมอร์ รอบคันเลยนะครับผมมีทั้งกันชนหน้ากันชนหลัง แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผมตรงนี้พร้อมมาพร้อมกับไฟ daylight นะครับผม ไฟ daylight แล้วก็มีตัวนี้นะครับไว้สำหรับลากนะครับผม ลากได้แน่นอนมีตัวปรับอยู่ด้านหน้านะครับผมตัวนี้มูลค่าคร่าวๆนะครับก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น บาท สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับในชุดแต่งกันชนหน้าและกันชนหลังของ Hummer นะครับผม หลังจากมาดูกันด้านหน้าแล้วนะครับเรามาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะครับผมด้านข้างนะครับ เรามาดูกันที่ส่วนล้อนะครับผมล้อนะครับผมเป็นของ Ford Off-Road ตัวนี้นะครับ แม็กยางตัวนี้ชุดนี้นะครับผมน่าจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น บาทนะครับผมยางเป็นปี สองพันยี่สิบ ดอกยางยังเต็มๆเลยนะครับผม นี่ขนยังอยู่เลยนะครับผมดอกยางล้นๆใช้ได้อีก นานเลยครับผมส่วนตัวเบรกนะครับเบรกก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับผมคันนี้ รับรองว่าเบรกเนี่ยอยู่แน่นอน ส่วนหลังจากดูพวกล้อพวกเบรกแล้วส่วนสำคัญของรถคันนี้ที่ว่ามูลค่า เกือบจะหลักแสนนะครับคือตัวช่วงล่างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันตัวช่วงล่างกันบ้างนะครับ ช่วงล่างตัวนี้นะครับผมเป็นตัวยกสูงตัวโช้คเป็นโช้คแก๊สนะครับผม ตัวนี้โช้คแก๊สทั้งหน้าและหลังนะครับผมมูลค่าก็อยู่น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทนะครับผมตัวนี้ถือว่า ชุดล้อเบรก ชุดโช้คตัวนี้ก็ อย่างต่ำเลยไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมหลังจากที่ดูชุดล้อช่วงล่างโช้คแล้วมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังนะครับ ท่อนะครับผมท่อตัวนี้ก็เดินมาใหม่ทั้งเส้นนะครับเป็นท่อสเตนเลสเดินมาใหม่ทั้งเส้น ตัวนี้ถือว่าเสียงดังเพราะแน่นอนแล้วก็มีตัวค้ำหลังนะครับ ขับมั่นใจได้แน่นอนว่ารถไม่โยกแน่นอนนะครับผมตัวนี้คือช่วงล่างเนี่ยทำมาถือว่า ดีเลยคันนี้ถือว่าใครได้ไปเนี่ยครับคุ้มแน่นอนราคานี้ รับรองว่าใครที่ได้ไปนะครับเอาเงินไปแต่งเองเกินราคา ของรถคันนี้แน่นอนนะครับผม หลังจากที่เราดูช่วงล่างกันมาแล้วนะครับเรามาดูกันด้านหลังกันบ้างนะครับผมคันนี้นะครับแม็กไลเนอร์ถือว่าสภาพดีมากไม่เคยมีการบรรทุกหนักแน่นอนมาพร้อมกับรั้วไทเทนะครับคันนี้ลูกค้าน่าจะสั่งทำมานะครับมูลค่าก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับคันนี้นะครับผมถือว่า รถนี้เก็บรายละเอียดได้เนียบมากๆนะครับเก็บทุกจุดทุกรายละเอียดที่จะเก็บได้นะครับผมคันนี้หลังจากที่เราดูชุดแต่งภายนอกกันมา คร่าวๆแล้วนะครับผมเรามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับผมภายในว่าจะมีชุดแต่งอะไรอีก ผมรับรองว่าเยอะแน่นอนนะครับผมชุดแต่งภายในเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในนะครับพี่ หลังจากที่เราดูด้านนอกกันมาแล้วนะครับผมวันนี้เรามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับผมภายใน ผมจะมาเริ่มแนะนำกันที่เบาะนะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงาน ถือว่า สะอาด ใหม่มากๆนะครับผมตัวนี้นะครับเบาะหลังก็ สีดำเหมือนกันนะครับผมมาจากโรงงานทั้งคู่นะครับผม ส่วนตัวนี้มาพร้อมกับนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมสามารถ กดเบาเสียงเปิดเสียงจากพวงมาลัยได้เลยนะครับผมมาพร้อมกับ จอ ดี วี ดี Air Auto นะครับผม สะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมจะมี ตัวกระจกปรับไฟฟ้านะครับผมซ้ายขวานะครับผมถือว่า อุปกรณ์ที่โรงงานเขาให้มาถือว่าออปชั่นเต็มมากๆเลยนะครับผม เรามาดูกันที่อุปกรณ์ที่โรงงานให้มากันแล้วส่วนที่ลูกค้าแต่งเพิ่มกันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยนะครับผมที่ว่าลูกค้าก็แต่งเพิ่มมานะครับคือ คือมีตัว แซด ดี นะครับสองตัวที่ไปใส่เพิ่มมาแล้วก็ตัวเกจวัดรอบนะครับผมหกตัว แล้วก็มีกระจก กระจกคาร์บอนนะครับแล้วก็อันนี้คือมือจับไทเทนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับมาดูที่ด้านหลังคือ มืออ่าค้ำไทเทนะครับผมของแต่งในรถก็น่าอยู่ประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทนะครับผมตัวนี้ส่วนที่สำคัญเลยนะครับผมลืมแจ้งไป เลขไมล์นะครับผมคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กิโลลูกค้าได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มกับราคาแน่นอนผมรับประกันนะครับคันนี้ หลังจากที่เราดูชุดแต่งภายในกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมช่วงสุดท้ายคือช่วงราคาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ราคากันบ้างว่าผมขายราคาเท่าไหร่ หลังจากที่เราได้ดูสภาพทั้งด้านนอกและด้านในพร้อมชุดแต่งแล้วนะครับผมเรามาดูกันที่ราคากันบ้างนะครับผม คันนี้นะครับราคาแรกผมขายอยู่ที่ หกแสน แปดพัน บาท เราไม่ขายนะครับผมวันนี้ใครดูคลิปนี้ ผมขายแค่ราคา ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ผมรับประกันว่าราคานี้ ถูกสุดๆแน่นอนนะครับผม บางเต็นท์นะครับขายรถอย่างเดียวก็ราคา ห้าแสนหกหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับผมของผมเนี่ย ราคานี้ฟรีชุดแต่ง ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีการถอดออกใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ใครที่สนใจในราคาที่ผมให้ไปนะครับผมสามารถติดต่อมาที่ช่องวรินทรChannel หรือติดต่อผมโดยตรงเซลจูนนะครับผม ก่อนที่ผมจะจากกันไปนะครับผมฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องวรินทร์นะครับผมช่องวรินทร์นะครับไม่ได้มีแต่ขายรถนะครับผมเรายังมีรับซื้อรถ รับรองว่าราคาเนี่ย สูงกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับผม ถ้าใครต้องการซื้อหรือต้องการขายติดต่อมาที่เต็นท์วรินทร์ได้เลยนะครับผมวันนี้ผมเซลจูนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม